นิทานอีสปหมากับกระพรวน นานมาแล้วชายคนหนึ่งนำลูกหมาน่ารักมาเลี้ยงไว้ แต่พอโตขึ้นกลับกลายเป็นหมาเกเรที่ชอบกัดคน ทำให้ชาวบ้านถูกกัดเป็นประจำ เจ้าของจึงนำกระพรวนมาผูกคอหมา เพื่อเป็นเครื่องเตือนให้รู้ว่าหมากำลังเดินเข้ามาใกล้ หมาเกเรคิดว่าเจ้านายได้ทำเครื่องประดับ เลยวิ่งอวดไปทั่วด้วยความภาคภูมิใจ ดูสิ เจ้านายรักฉัน เขาจึงให้ของสวยงามอย่างนี้แก่ฉัน หมาเกเรชูคอพูด หมาตัวอื่นไม่เคยเห็นกระพรวนมาก่อนเลยพากันชื่นชม หมาตัวหนึ่งรู้จักกระพรวนเป็นอย่างดี จึงบอกเพื่อนๆว่านั่นไม่ใช่เครื่องประดับสักหน่อย แต่เป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่าหมาตัวนี้ชอบกัดคนต่างหากล่ะ เมื่อหมาทั้งหลายรู้ความจริงก็ไม่สนใจหมาเกเรอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าชื่นชมผู้อื่นจากสิ่งที่เห็นภายนอก จงดูที่การกระทำ ขอขอบคุณ บริษัทสำนักพิมพ์โลกหนังสือจำกัด